สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่หมอเนช่อง My House QD วิรยาทาโร่นะคะ ให้แม่หมอเนนั้นเป็นผู้อ่านไพ่อ่านคำทำนาย บอกเล่าข้อความพลังงานดีๆให้ทุกคนได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่อ่านข้อความว่าเขานั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณกันบ้างนะคะ เป็นพลังงาน Love Random นะคะ โดย เราจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการอ่านวันนี้นะคะ ซึ่ง Universal West จะเป็นสำรับในการอ่านดูว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณและตามด้วยมอร์แกนเกียร์ตัวนี้นะคะว่า เขาอยากจะให้คำแนะนำอะไรกับทุกคนที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังในวันนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขอให้คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยพลังงานดีๆ ที่จะทำให้ทุกคนนั้น รู้สึกว่ามีความสุขสดชื่นในหัวใจนะคะ พร้อมที่จะพบเจอกับความรักดีๆ ที่ทุกคนรอคอย แล้วก็เฝ้ารอตามหานะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขานั้นคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง 10 ไม้เท้านะคะ คิงเหรียญ The Magician 7 เหรียญ Hermit นะคะ พลังงานในวันนี้เนาะ มันดูเหมือนกับว่าความคิดความรู้สึกที่เขามีกับคุณนั้นน่ะ มันไม่ค่อยได้แรงมากสักเท่าไหร่ แต่มันจะแรงในเชิงว่าตัวเขาเองนั่นแหละที่จะต้องทำอย่างไร ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง เพื่อให้มันดูเหมาะสมแล้วก็คุ้มค่ากับการที่จะทำให้คุณนั้นนะรู้สึกดีกับเขา ดูเหมือนว่าเขาอะอยู่ในช่วงเวลาของการที่เขาจะต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้ตัวของเขาเองนั้นน่ะ ได้เติบโต ได้เข้าใจ ได้เรียนรู้ ไปพร้อมๆกับการใช้ชีวิตณปัจจุบันที่เกิดขึ้นกับเขานะคะ ในการทำงาน การหาเงิน การรับผิดชอบสิ่งต่างๆที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ และเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องเรียนรู้ระดับความรู้สึกและจิตใจและอารมณ์ของเขาเอง ไปพร้อมกันด้วยค่อนข้างมากนะคะ คือมันเป็น energy พลังงานที่ค่อนข้างนิ่ง แต่ว่าก็มีความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ในใจลึกๆแหละว่า ตัวเขาเองต้องทำอะไรบางอย่างแล้วแหละ เพื่อให้เขานั้นน่ะดู perfect และสมบูรณ์ได้มากขึ้นได้ดีขึ้นมากกว่านี้ ถามว่าชีวิตตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยแล้วก็เต็มไปด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมสำหรับเขาเนี่ย ก็มองว่าใช่และมันอยู่ในจุดที่เขากำลังรอคำตอบรอผลพลอยได้รอเรื่องของการเงินหรือกำลังอยู่ในช่วงของการที่แบบต้องวางแผนให้ดี หรือตัดสินใจให้ดีว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากเนี้ยทำอย่างไรถึงจะเป็นประโยชน์มากที่สุด บางคนอาจหมายถึงเป็นผู้นำ มีภาวะเป็นผู้นำ เป็นหัวหน้า เป็นเจ้านาย เป็นคนที่ต้องคอยดูแลบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆให้กับบุคคลในครอบครัว เป็นเหมือนเสาหลักสำคัญเลยด้วยนะคะ คือสิ่งที่เขาเป็นและรู้สึกกับตัวเองในตอนนี้มากๆว่ามันเขารู้ว่ามันคือส่วนหนึ่ง มันคือปัจจัยหนึ่งเลยที่เขาจะต้องทำให้ดี ถ้าหากเขาอยากจะมีใครสักคนในชีวิตที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจัง ยั่งยืนและยาวนาน และมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันที่จะได้มา มันต้องใจเย็นและรอคอย ต้องอดทนนะคะทีนี้เรามาดูว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีกคะ เหมือนมันเป็นการเตรียมแผนวางรากฐานชีวิตอะไรบางอย่าง ที่เขารู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องทำ ถ้าเขาอยากจะ มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของเขาจริงๆ อยากที่จะมีคนมาอยู่เคียงข้าง ในความสัมพันธ์อยู่เป็นคน รักคนที่สามารถที่จะเชื่อใจไว้ใจ และเขาปกป้องดูแลได้ นะคะ นึกถึงแบบพวกหัวหน้าครอบครัว พวกคนที่มีความรับผิดชอบสูงๆ คนที่ ตัดสินใจค่อนข้างยาก จะทำอะไรแต่ละทีก็ใช้เวลาคิด ค่อนข้างนาน หาเหตุผล มาไตร่ตรองมา เอาตรรกะต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยมาเปรียบเทียบมาหาคำตอบ มาเป็นตัว checklist มาเป็นตัวบอกว่า เหมาะสมหรือยัง ถึงเวลาแล้วหรือยัง พร้อมหรือยัง ตัวเรานั้น จะดูแลใครได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเขาต้องทำตัวเขาเองให้รู้สึกมั่นคงก่อนที่เขาจะไปทำให้ใครอีกคนหนึ่งในชีวิตของเขาอะ ถ้าเขาไม่มั่นคงมากพอเขาไม่ได้มีความมั่นใจที่จะแบบ เขาก็ยังไม่พร้อมและไม่มีความมั่นใจมากมากพอว่าเขาจะดูแลคนอีกคนหนึ่งได้ดีหรือเปล่า คนที่เขา อยากจะ ใช้เวลาอยู่ด้วย นะคะ เห็นไหม Empress ขึ้นมา ถึงว่าล่ะ ทำไมเขาถึงพยายามที่จะมุ่งมั่นไปที่ตัวเองค่อนข้างมาก แล้วก็พยายามที่จะ ทำตัวเองให้ดีก่อน เพราะว่าเขามองคุณเป็นเหมือน The Empress เลยนะคะ เป็นคนที่คู่ควรและควรค่ามากๆแก่การที่จะได้รับ เรื่องของความรัก ความสุข ความสบายอกสบายใจ มันคู่ควรและมันควรจะได้รับแต่สิ่งดีๆ ไม่ควรที่จะมีเรื่องของความทุกข์ ความไม่สบายใจ สิ่งที่จะต้องให้กังวลหรือคิดมาก คือมันควรที่จะอยู่ใน อะไรที่พร้อมแล้วในความคิดและความรู้สึกของเขาก็คือ คุณควรมีหน้าที่นั่งเฉยๆ แล้วก็ทำสิ่งที่คุณควรจะทำ แล้วที่เหลือเดี๋ยวผมจะจัดการดูแลคุณเอง หรือถ้าเป็น ผู้ชายก็คือ ก็จะบอกประมาณแบบอยากให้คุณผู้หญิงนั้นอยู่เฉยๆ ทำหน้าที่สิ่งที่ควรจะทำ สิ่งที่ควรจะรับผิดชอบ เพื่อครอบครัวให้ดีที่สุดก็พอ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็หมายความว่าคุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา พร้อมที่จะดูแลสนับสนุน support และเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างนี้ เห็นไหม Queen of Pentacles และ Page of Swords เด็กถือดาบนะคะ ถ้าใครนะที่เป็น อยู่ในสถานะของความสัมพันธ์ที่มีมากกว่า1คนในตอนนี้ หรือรู้สึกว่า มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเอะใจไม่สบายใจแน่ๆว่า เขามีใครคนอื่นหรือเปล่า หรือ ใครบางคนกำลังพยายามเข้ามาทำ สิ่งต่างๆที่เหมือนพยายามจะเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ไหมอะไรเงี้ย สำหรับอันนี้แม่หมอจะบอกว่าสำหรับคนที่คุณมีสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเป็นครอบครัวแล้วนะ บางคนเป็นสามีภรรยากันแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือ คุณ เป็นตัวจริงของเขาแหละ แต่ว่ามันอาจจะมี อะไรบางอย่าง ช่วงเวลาอะไรบางอย่าง หรือสิ่งบางสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องเคลียร์และจัดการ เพื่อทำให้คุณรู้สึกสบายใจและมั่นอกมั่นใจในตัวเขา มันอาจจะเคยมีสถานการณ์ของการมีคนสองคนอยู่ในเวลาเดียวกัน ซึ่งคุณอาจจะรับรู้หรือไม่รับรู้ก็ได้ ส่วนคนที่ไม่ได้มี ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้ว เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็หมายความว่าเขานั้นน่ะ ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นและมั่นใจในความรู้สึกของเขาแหละว่าเขานั้นให้คุณเป็นตัวจริง แต่ว่า ด้วยช่วงจังหวะเวลาด้วยสถานการณ์ด้วยปัญหาต่างๆที่มัน เหมือนมัน มีผลกระทบ ผูกพันมาสักระยะเวลาหนึ่งหรือช่วงเวลาหนึ่งที่มันเคยเกิดขึ้น เขาต้องพยายามที่จะเคลียร์ปัญหาเก่าๆหรือพยายามจัดการกับ อดีตอะไรบางอย่างกับสิ่งที่เขารู้สึกว่า เขาต้องทำให้คุณเชื่อมั่นเชื่อใจและสบายใจ ให้ได้ว่า เขานั้นมีคุณแค่เพียงคนเดียว เช่นกันสำหรับคนที่มีคู่ก็คือเขาพยายามตัดใครบางคนที่ไม่ได้สำคัญต่อชีวิตของเขาออก หรืออาจจะเคยมีความสำคัญแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับคุณที่เขามองคุณเป็น The Empress ตรงนี้ เขาคนนั้นอาจจะดูถูกใจ ถูกอกถูกใจเขาหรือดูเหมาะสมดูคู่ควรดูแบบ น่าสัมผัสน่าจับต้องน่าแบบว่า มันดึงดูดอะไรบางอย่างเขาในบางช่วงบางจังหวะบางเวลา แต่ว่าพอสุดท้ายแล้ววันเวลามันผ่านไปความคิดความรู้สึกสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเขา เขาได้คิดไตร่ตรองพิจารณา ถึง เหตุผลบางอย่างเรื่องราวต่างๆช่วงเวลาที่เขาเคยมี มันเหมือนมีอะไรบางสิ่งมากระตุ้นแล้วบอกเขาว่า สิ่งที่เขาทำมันอาจไม่ได้ถูกต้อง และ มันจะมีคนไม่สบายใจแน่ๆ กับสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขา เป็น ฉะนั้นเขาจำเป็นจะต้องเคลียร์ แก้ไข และจัดการ เพื่อยุติปัญหาต่างๆเหล่านี้ เพื่อสร้างความสบายใจให้กับคนที่เขา รักต้องการและรู้สึกว่าเขายังคงมีความรักมีความรู้สึกดีๆให้ แต่ถามว่ามันจะง่ายไหมเหรอ แม่หมอมองว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ได้ง่ายเลยทีเดียวแหละ ดูสิ พลังในการต่อสู้ของเขากับ เป็นแค่เด็กอะ แต่ควีนอะ ควีนคนนี้ก็ค่อนข้างรักและหลงใหล แล้วก็รู้สึกว่ามีความรู้สึกที่ค่อนข้างหนักแน่นให้กับเขาเช่นเดียวกันแหละ ฉะนั้นมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักประมาณนึงเลยแหละว่าเขาอาจจะสู้และอดทนและจะพยายามเคลียร์แก้ไขปัญหาจัดการเรื่องราวต่างๆตรงนี้ ได้อย่างไรนะคะ เพราะว่า energy พลังงานมันค่อนข้างต่างกันมากๆเลยเนาะ เป็นกำลังใจให้เขาแล้วกันนะคะว่าถ้าเกิดเขาคิดอยากจะปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือทำทุกอย่างให้มันชัดเจนขึ้นก็ขอให้ เขาทำให้เกิดประสบความสำเร็จแล้วกันเนาะให้ประสบความสำเร็จแม้ว่าจะ อาจจะเหนื่อยหน่อยก็ตาม เนาะ มันมีเรื่องของแรงดึงดูด อะไรบางอย่างด้วยแหละ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ที่เคยผูกพันกันมา มันเลยค่อนข้างอาจจะ อยากตัดแต่มันก็ยังตัดยาก เพราะบางครั้งการตัดใครสักคนออกชีวิตมันก็ ไม่ได้หมายความว่าเราจะตัดเขาออกจากชีวิตแล้วเขาจะยอมไปง่ายๆใช่ไหมล่ะคะเนาะ โอเคทีนี้เรามาดูกันต่อว่าเขาจะ take action อะไรต่อไปนะคะ เขาจะ take action อะไรต่อไป เขาจะ take action อะไรต่อไป แต่ใจเขาอะลึกๆเขาก็รู้แล้วแหละนะว่าเขาว่าต้องการใครเขาต้องการคุณนั่นแหละแต่ว่า ปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆที่มันต้องเคลียร์เนี่ยแหละคือตัวแปรสำคัญเลยที่เขารู้สึกว่าเขา ต้องทำให้มันชัดเจน ถ้าเขาอยากให้คุณ รักเชื่อใจเขาแล้วก็รู้สึกไม่กังวล เขาถ้าอยากให้ใครคนหนึ่งที่เรารักมีแต่ความสบายอกสบายใจอ่ะ มันไม่ควรมีเรื่องอะไรก็ตามที่ยังเป็นเศษหรือเป็นติ่งของความรู้สึกที่มันไม่ดีหรือสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดความกังวลใจ มันต้องเป็นความบริสุทธิ์ใจที่จะนำมามอบให้จริงๆ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูเขาจะ take action อะไรต่อไปStrength นะคะ 8ไม้เท้า เขารอคอยวันเวลารอคอยโอกาส รอคอยการติดต่อ รอคอยช่วงจังหวะเวลา อยากจะพูดคุย อยากจะ ใช้เวลาร่วมกับคุณ อยากใกล้ชิดกับคุณ แล้วก็อยากบอกให้คุณรับรู้ว่า เขาจริงใจและจริงจังกับความรู้สึกที่มีกับคุณมากๆเลยนะ เขาจริงจังจริงใจแล้วก็รู้ ต้องการแสดงออกทางความรู้สึกที่มีกับคุณมากๆ แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาทั้งหมดทุกอย่าง แต่เขาก็รู้สึกได้ว่าเนี่ยแหละมันคือผลของ การกระทำ มันคือผลอะไรบางอย่างที่เขาอะ ต้องพยายามต่อสู้ เพื่อเคลียร์เพื่อจัดการกับปัญหาต่างๆเหล่านั้น สิ่งที่เขาอยากจะทำก็คือการพูดคุยการติดต่อกลับมาหาคุณ คนที่อยู่ทางไกลกัน เขายังคงมีความเชื่อมั่นและมี ความหวังว่า วันเวลาที่เขาจะได้กลับมาหาคุณ หรือวันที่เขาจะเคลียร์ปัญหาต่างๆได้จบและลงตัวเนี่ย มันคงจะไม่สายเกินไปใช่ไหม การอดทน การต่อสู้ที่สะบักสะบอมของเขาเนี่ย ที่เขาพยายามหวงแหนแล้วกอดมันไว้เนี่ย ร่างกายก็เต็มไปด้วยบาดแผลแล้วก็ บททดสอบวิธีการต่างๆอะไรที่มัน ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนโดนเอาอะไรมาตีหัวทำให้ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้จนกว่าจะชนะโอบกอดสิ่งสำคัญที่สุด ในชีวิตเอาไว้ให้ได้เนี่ย มันก็ ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยและสาหัสเหมือนกัน เขาคิดว่า มัน ความจริงใจที่เขาจะเอากลับมามอบให้กับคุณน่ะ เอามาแสดงออกให้กับคุณน่ะ ในวันนั้นน่ะ วันที่เขาคิดว่าทุกอย่างทุกสิ่งมันถึงเวลาแล้วอ่ะ มันจะไม่สายเกินไปใช่ไหม เขาค่อนข้างคิดถึง แล้วก็ ค่อนข้างโหยหาคุณเหมือนกันนะ ในช่วงเวลาที่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน ในช่วงเวลาที่ห่างไกลกัน บางครั้งก็รู้สึกว่า ไม่สบายใจ รู้สึกว่า มันไม่สดใส มันคือคนที่ ลึกๆแล้วมันมีความหมองหม่น มันมีความอึมครึมอยู่ภายในใจ และอยากจะอยู่ใกล้คุณ การได้อยู่ใกล้คุณ การได้ใช้เวลาร่วมกับคุณ มันทำให้เขาอบอุ่นหัวใจ ไม่รู้มันเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เขาต้องพยายามอดทนอยู่ในตอนนี้ เพื่อทำทุกอย่างให้มันดีในแบบที่เขาคิดและเขาตั้งใจนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ช่วงเวลาเนี้ย ที่ไม่ได้มีเขาอยู่ หรือว่าเขาอาจจะกำลังทำอะไรบางอย่าง เพื่อตัวของเขาเอง แล้วก็เพื่อความชัดเจนที่เขาอยากจะมอบให้กับคุณเนี่ย ไพ่อยากบอกให้คุณทำอะไร ไพ่อยากบอกให้คุณใช้ชีวิต กับตัวเองยังไง ไพ่มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณคะ ไพ่มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณนะคะ ไพ่มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณ ในช่วงเวลานี้ที่อาจจะยัง ต้องอยู่กับตัวเองไปก่อน โดยที่ไม่รู้ว่า วันเวลาต่างๆที่เขาจะเคลียร์และแก้ไข สิ่งต่างๆที่เขาตั้งใจเอาไว้อะ ว่ามันพร้อมและดีที่สุดสำหรับการกลับมา คุณควรจะทำตัวอย่างไร อยู่ยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะ Page of Cups เด็กถือถ้วย คุณเองอ่ะก็รู้แหละว่าหัวใจของคุณอ่ะ ความรักความรู้สึกของคุณอ่ะ มันยังคงมีให้กับเขาตลอด แล้วก็ไม่ได้มองหาใครเลยด้วย ถึงคุณจะมีถ้วยอยู่ มีสิ่งดีๆ อยู่ มีความรู้สึก มีอะไรต่างๆอยู่ตรงเนี้ย หรือมี ปลาตัวน้อย หรือเหมือนใครพยายามที่จะ เฮ้ย มองฉันหน่อยสิ สะกิดแบบ เฮ้ย เฮ้ย เราชอบแกอะไรเงี้ย มองหน่อยดิ มองหน่อยเงี้ย คุณก็ไม่ได้ให้ความสนใจ ไม่ได้ให้ความสำคัญ ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะสนใจมันสักเท่าไหร่ เห็นไหม คุณยังคงผูกมัด ยังคงรู้สึกรัก แล้วก็ มันยังไม่ความรักความผูกพันที่คุณมีให้กับเขา มันยังไม่ได้หายไปไหนเลย แล้วมันยังคงอยู่ในหัวใจของคุณ ไพ่ก็อยากบอกว่า คุณอาจจะต้องคิดมาก เครียดกังวลให้น้อยลงหน่อย ความเครียดความคิดมาก ความกังวลที่มีอยู่ ในความคิดความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณจะต้องจัดการมัน เคลียร์มัน แล้วก็ รู้สึกกับมันให้น้อยลง เพื่อให้ ตัวเองนั้นน่ะ ได้มีเวลาในการไปทำสิ่งต่างๆที่มันน่าสนใจ หรือมองอะไรใหม่ๆก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกดี อย่าพยายามฝืนอารมณ์หรือเก็บกดอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้แล้วบอกว่า แล้วก็เฝ้ารอ ตั้งหน้าตั้งตารอ หรือว่า กดดันตัวเองว่า เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ย คืออย่าพยายามโฟกัสกับมันมาก ให้ตัดความเครียดความวิตกกังวลตรงนี้ แล้วก็มองไปที่ สิ่งที่ทำให้คุณนั้นมีความสุข มองไปถึงคนรอบตัวที่ทำให้คุณรู้สึกดี ให้เวลากับสิ่งต่างๆที่จะเติมเต็มรอยยิ้ม เติมเต็มความสุข ความสนุกสนาน ความสดใสในชีวิตของคุณ ถ้ามีใครเข้ามาในชีวิตนะ หรือเข้ามาทำให้ สนใจคุณอะไรเงี้ย แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจเขามากเพียงพอที่อยากจะทำความสัมพันธ์ในแบบ คนรักหรืออะไรก็ตามอะ แต่ถ้าเขาเป็นเขาไม่ได้ดูเขาดูเป็นเจ้าปลาตัวน้อยตากลมแป๋วที่แบบว่าเข้ามาด้วยความแบบ รู้สึกดีอะ รู้สึกว่า เข้ามาด้วยความจริงจังและจริงใจแบบอาจจะ ไม่รู้หรอกว่ามากมายขนาดไหน เพราะมันยังเป็นดูเป็นปลาตัวน้อยที่ตาใสแป๋วดูแบบว่า คล้ายๆจะ puppy love อะไรเงี้ย เฮ้ยผมชอบคุณ ฉันประทับใจคุณ ฉันแบบอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกอยากจะสร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบนั้น ก็สามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบของ มิตรภาพเพื่อน ความรู้สึกดีๆก่อนก็ได้ ถ้าคิดว่า มันไม่เสียหายอะไร คุณก็สามารถที่จะเรียนรู้และทำความรู้จักกับคนเหล่านั้นที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ ส่วนเรื่องความเครียด ความกังวล สิ่งที่มันเหนี่ยวรั้งผูกมัดความรู้สึกภายในจิตใจของคุณไว้เนี่ย ให้คุณเต็มไปด้วยความไม่สบายใจ ความทุกข์ใจเนี่ย ตรงนี้คุณต้องพยายามตัดทิ้ง แล้วก็มองข้ามมันไป ไม่งั้นมันอาจจะกลายเป็น สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึก ไม่มีชีวิตชีวา แล้วก็ สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงตามมานะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนนั้นน่ะได้พบเจอกับความรักดีๆ ในทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะ กับคนนี้หรือใครก็ตามที่ คุณรอคอยอยู่นะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ